ตัวนอนอยู่มีใหญ่
<laughs> ไหน
เขาที่สูงต่ำสูงต่ำให้กูเด้อ
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี
กูนะที่สูงต่ำนะ
นี่นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้
บอกว่าไปสูนหอยเด้อ ผมว่าคนเดียวได้
<laughs> เอฟซี เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายป๋อง Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายป๋อง Channel นะครับผมครับผมครับผมนี้เราอยู่กันที่เหมืองถ่านหินลิกไนท์นะซึ่งเป็นเหมืองบริษัทบ้านปูนะครับผมที่ผลิตถ่านหินลิกไนท์นะครับเพื่อไปทำโรงไฟฟ้าที่แม่เมาะนะครับผมเป็นโรงไฟฟ้ากังหันนะครับผมพลังน้ำก็ตอนนี้นะครับเราอยู่บรรยากาศด้านหลังของเรานะครับซึ่งเป็นเหมืองเก่านะครับผม น้ำแบบ เขียวเลยนะทุกคนดูสิด้านหลังของเรานะครับผมความลึกนี่บอกไม่ต้องไม่ต้องพูดนะครับผม คือ ลึกมากอะนะวันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรนั้นก็คือที่แถวเนี้ยมันมีต้นขี้เหล็กนะครับผมเยอะต้นไม้เยอะและทีเนี้ยช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่มีหนอนกินได้นะครับผมเราก็เลยจะพาทุกคนมาเก็บหนอนนะครับเพื่อให้มันไปเป็นดักแด้แล้วก็เอาไปสร้างรายได้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองกว่านะครับก็ยังไม่ถึงเวลาที่เขาเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ยังไม่ลงมาจากต้นไม้นะครับผมเนี่ยทุกคนเขาก็จะเกาะกันแบบนี้นี่นะครับผม เอาหล่นไปแล้วเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเก็บกันนะครับ ไป ไปเลยลุย ทุกคน ถนนแม่งลำบากชิบหายเลยดูถนนนะครับทุกคนถนน ดูถนนดูถนนไอ้เหี้ย จะไปทางไหนเนี่ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ อ่ะซ้ายแล้วกัน ดูสภาพถนนนะครับทุกคนอาเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ขับแบบวนๆมั่วๆไปนะครับ เราจะไปฮารุที่ไหนเนี่ยวันนี้เราขับรถคันละสิบล้านมานะ เราจะไปตามหาดักแด้กันจะมีหรือเปล่า แต่ประเด็นคือ ความร้อนเนี่ยคือร้อนมากนะครับ เฮ้ยนี่มันเข้าไปที่ไหนวะ มันเป็นทางไหนแล้วอะ เฮ้ยมันมีทางเลยเว้ย มันลงไปได้ไหม ลงไปได้ไหมลงไปเลย น่าจะเป็นสวนเขานะครับไม่เป็นสวนนะครับทุกคน ด้านหลังมันก็ด้านล่างนี้มันก็จะเป็นเหมืองอีกมันก็จะมีเหมืองอีกนะครับเห็นไหม ด้านล่างนี่เห็นไหม เออ อุ้ยไอ้เหี้ย เห็นไหมเห็นไหม เอา รถดับ เอ้ย อ่ะลงไปลงไป ลงไป เออ นี่ เฮ้ยมันมีเรือนแพด้วยเว้ย นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินลงไป อันนี้ก็เป็นเหมืองนะครับ มันเป็นเหมืองเก่านะทุกคน ความกว้างนี่คือกว้างมากนะครับ บอกเลยว่ากว้างมาก เดี๋ยวเราไปเดิน ก่อนที่เราจะไปเก็บหนอนกินได้นะครับ พาทุกคนมาเที่ยวก่อน แวะแบบข้างทางลงไป นี่นะครับทุกคน มันมันมีสองบ่อนะครับทุกคน อันนี้คือบ่อหลักนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ก็จะตรงนี้มันจะเป็นเอ่อเป็นหมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้านเก่าตรงนี้ ตอนนี้มีคนมาทำเรือนแพแล้ว เหมือนแบบ จะทำการท่องเที่ยวนะครับ ร้านอาหารเรือนแพในอนาคตนะ อาจจะมีแบบเจ็ตสกีก็ได้นะ แล่นแม่งตรงนี้เลยแฟบนะครับ โอเคทำไมถึงต้องปิดหน้าปิดตาขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเราร้อนนะครับ ไป ไปตามหาดักแด้กัน ได้กะ
เอาเนี่ย บ้าที่ผมมาถ่ายลงติดติดกับมือ
ฮะ
ก็ได้ยีถ่ายมันเข้าไปในดงเลย
ไหนตรงไหน
ปล่อยนี่เลี้ยวขวาเข้าสวนส้มขึ้นไปบนถ้ามันลงไม่หนึ่งที่มา
เออ อุ้ย ไหนคุณยายได้ไหม
อ๋อมาเถอะนี่นี่นี่เขาเนี่ยเนี่ย
โอ้เต็มเฮีย
ก้าวน้อยเนี่ยเต็มนี่เป็นว่าอันนี้ก็ตัวใหญ่นะ
อันไหน เออ อ่ะใส่
ดักแด้ดักแด้
นี่
เยอะๆเลยกินอร่อยมากๆ
แด้แด้ดักแด้ดักแด้
ดักแด้ ตัวหนอน
แต่เจ้าขายได้อะไรก่อน
หกสิบ
หกสิบ
ตัวหนอนอยู่เมมีดอย
<laughs> ยังไม่มีไหนหกสิบบาทหกสิบบาท ลงไหม
แล้วเธอจะเห็นไหมเธอ หัวเนี่ยเดียว
เดี๋ยว
ถ้าเอาเอาเอานี้ลงมา
<laughs> ฆาตกร นักล่าแมงบง <laughs> แมงบงเขาหูจักวะ ทำไมอะดักแด้ นักล่าดักแด้
หนอน หนอน
นักล่าหนอน นี่ดูสภาพรถครับ ที่มาของเสียง เทคนิคเทคนิค ทุกคนไปดูเขาทำอะไรกัน นี่ โอ้โห เก็บหนอนครับเก็บหนอน
ไอ้น้อยเจ้ากระสอบอีแม่เด้ออีปี้เด้อ แตงโมตายหมดยังไงอยู่
ขั้วตีอะไรนะช่างตาย <laughs> ทุกคนอย่างเยอะเลย ร้อนเหลือเกิน ตัดภาพไปที่เป็นดักแด้เลย ไป ลุย
อยู่ในกระสอบนะ